สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Drive World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นคลิปแรกของปี สองพันยี่สิบสอง เนาะก็มีอะไรน่าสนใจเนี่ยมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังกันค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ในวันนี้เองเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีเรื่องราวของรถยนต์ MercedesBenz รุ่นใหม่ที่เป็น concept car มาเล่าให้ทุกคนฟังกันนั่นก็คือรุ่นของ EQXX นะครับซึ่งเรียกได้ว่าเป็นรถไฟฟ้าซีดาน สี่ ประตู ต้นแบบที่วิ่งได้สูงถึง หนึ่งพัน กิโลเลยนะ ต่อการชาร์จครั้งหนึ่งเนี่ยเยอะมากคือแบบว่าตอนแรกเฮ้ยมันจะวิ่งได้พันโลจริงเหรอวะคือพันโลมันโคตรเยอะเลยอะแต่แบบว่าเออวิ่งได้จริงนะครับผมก็เป็นอะไรที่แบบเออเจ๋งจังวะอะไรแบบนี้อยากได้จังแล้วแบบพอมาดูรถเนี่ยก็ดูล้ำมากๆเลยก็เลยคิดว่าโอ้โหอย่างเงี้ยเหมาะกับผมเลยว่ารถคันนี้แล้วจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมผมก็ได้มาอ่านข้อมูลของรถคันนี้เพิ่มเติมมากขึ้นนะทางเบนซ์เองเนี่ยนะครับผมมีแผนที่จะให้รถไฟฟ้าเนี่ยนะครับผมมียอดขายสูงถึงครึ่งหนึ่งของยอดขายทั้งหมดภายในปี สองพันยี่สิบห้า เลยและในปี สองพันสามสิบ เนี่ยนะครับผมทางเบนซ์น่ะจะย้ายมาจำหน่ายแค่รถยนต์ไฟฟ้าแล้วเท่านั้นนะครับแต่อันเนี้ยผมคิดว่าน่าจะรวมแค่ MercedesBenz อย่างเดียวนะครับผมยังไม่ได้รวมถึง Mercedes AMG ก็คือแผนกรถซิ่งของ Benz นะก็จะเป็นตัวแรงอะไรแบบนี้ผมคิดว่าในส่วนตัวแรงเนี่ยยังน่าจะมีเครื่องยนต์สันดาปที่อาจจะมาเป็นในรูปแบบของไฮบริดซะมากกว่านะครับผมเพราะเรียกได้ว่าแบบคนขับที่แบบมันชอบความเร็วมันก็ยังต้องการความเร้าใจอยู่อะไรแบบนี้แต่ก็แน่นอนล่ะมันอาจจะมีประเทศที่แบนการขายรถยนต์สันดาปไปเลยในส่วนนี้ก็อาจจะทำให้ไม่มีขายในประเทศนั้นไปนะครับแต่ก็เรียกได้ว่าก็เป็นเรื่องดีกับโลกแหละเพราะมันก็รักโลกมากขึ้นนะเนาะและทีนี้นะครับผมเรามาเจาะเรื่องราวของเจ้า EQXX นี่กันดีกว่านะครับอย่างแรกเลยที่เรารู้เนี่ยนะครับผมก็คือมันจะวิ่งได้ไกลถึง หนึ่งพัน กิโลซึ่งถ้าหากเทียบกับรถยนต์ไฟฟ้าในปัจจุบันเนี่ยก็วิ่งเยอะกว่ากันค่อนข้างจะเยอะเลยอาจจะสูงถึงประมาณสองเท่าเลยด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่ารถยนต์ไฟฟ้าในปัจจุบันเนี่ยก็จะวิ่งได้ประมาณ สี่ร้อยถึงหกร้อย กิโลเมตรนะครับแล้วก็เรียกได้ว่านอกจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมดีไซน์อ่ะผมบอกไว้เลยนะว่าดู EQXX มานึกถึงรถคันไหนก่อนเลยรู้ป่ะ <laughs> นึกถึงนี่เลย Porsche Taycan นะครับผมรู้สึกว่ามันเหมือนกันมากเลยนะแต่แบบว่าสเปคนอกจากนี้เองเนี่ยเราก็ยังไม่ได้รู้นะแต่สิ่งที่มันสำคัญไปกว่านั้นคืออะไรมันยังมีฟีเจอร์ลับอีกอันหนึ่งอยู่นะครับผมที่เรียกได้ว่าเราอาจจะยังไม่ได้รู้ว่ามันแรงขนาดไหนแต่มั่นใจเลยว่าแรงมากๆอย่างแน่นอนเอาวิ่งได้พันกิโลแล้วดีไซน์ก็ล้ำสุดๆถูกไหมเป็นรถจากอนาคตเลยแม้ว่าจะค่อนข้างเหมือนกับ Porsche Taycan ซะหน่อยแต่มันมีสิ่งหนึ่งนะครับผมที่เรียกได้ว่าพิเศษมากๆและจะแก้ปัญหาได้ในระดับหนึ่งเลยแหละยังไม่รู้ว่าแก้ได้มากน้อยขนาดไหนแต่แก้ปัญหานี้ได้แบบอย่างไม่มากก็น้อยอ่ะเพราะว่าคนขับรถไฟฟ้าเนี่ยอาจจะมีปัญหาถูกป่ะว่าแบบเฮ้ยขับไปอ่ะปั๊มมันอาจจะยังไม่เยอะเท่าปั๊มน้ำมันไงมันต้องเติมอ่ะโอ้โหมันต้องเติมให้ได้เลยแต่หาปั๊มไม่ได้ทำยังไงดีโอ้โหจบดีอย่างนี้ก็รถสไลด์เลยถูกไหมครับจอดอยู่ข้างทางอ่ะเบนซ์เนี่ยหาทางแก้มาให้ได้ซึ่งมันอาจจะไม่สามารถช่วยได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่มันพอจะช่วยได้บรรเทาอาการตรงนี้ได้สักนิดนึงแหละแบบเฮ้ยชาร์จมาอันเนี้ยเบนซ์ช่วยชาร์จให้ผ่านอะไรครับในเมื่อนี่มันเป็นรถยนต์ไฟฟ้าหมดเลยนี่หว่ามันไม่ใช่รถยนต์สันดาปแล้วที่จะแบบว่าเอา ไฮบริดเนี่ยเฮ้ยรถสันดาปวิ่งนะเครื่องสันดาปวิ่งเราช่วยชาร์จให้เบนนี่เลยติดหลังคามาเลยนะครับผมเป็นแบบ solar roof เฮ้ยขับตากแดดเนี่ยเดี๋ยวมันช่วยชาร์จมาให้ก็เป็นไอเดียที่ค่อนข้างจะแปลกใหม่นะแล้วผมก็เชื่อเลยว่ามันก็คงจะสามารถพอจะใช้ได้จริงไม่ใช่ว่าแบบจะติดมันเป็นกิมมิคเฉยๆเพราะว่าเทคโนโลยีโซลาร์เซลล์เนี่ยมันดีขึ้นดีขึ้นทุกปีครับแล้วณปัจจุบันนี้เนี่ยมันก็เริ่มแบบพัฒนาอย่างก้าวกระโดดแล้วก็เรียกได้ว่าในตอนที่เอามาใช้จริงเนี่ยน่าจะพอมีประโยชน์ได้เลยและนี่ก็คือข้อมูลของรถยนต์ Mercedes EQXX นะครับผมที่เรียกได้ว่าเป็น concept car ที่จะมาเป็นรถยนต์ในอนาคตของ MercedesBenz ในตอนนี้ท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับ